การอิสลามเนี่ยชัดเจนเข้าใจง่ายว่าการมีชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยคือการมีชีวิตเพื่อที่จะไปยังสวรรค์นี่คือสิ่งที่มุสลิมต้องกลับมาทบทวนทุกวันนี้เนี่ยเราไปฟังเราไปคุยอะไรให้มันเข้าใจยากให้มันซับซ้อนจนเกินไปจนกระทั่งเราลืมไปว่าเป้าหมายของศาสนาอิสลามเนี่ยอัลลอฮฺประทานบัญญัติอิสลามมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ไปสวรรค์ศาสนาอิสลามเป็นหนทางเดียวสำหรับการเข้าสวรรค์ ชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยกำลังจะเดินไปข้างหน้าคือหมายถึงว่าเดินไปโลกหน้าโลกหน้ามันมีแค่สองสถานที่นรกและก็สวรรค์ ในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์พูดถึงอันนาร์พูดถึงนรกพูดถึงนรกพูดถึงนรกเนี่ยกี่ครั้งเฉพาะในอัลกุรอานเนี่ยพูดถึงนรกเนี่ยกี่ครั้งการพูดถึงนรกเนี่ยพูดแล้วก็ให้สบายใจหรือพูดอะไรกลัว อายะห์อัลกุรอานบทหนึ่งคืออายะห์ในซูเราะห์อัตตะฮรีมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสไว้นะครับว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอวะกูดุฮันนัสวัลฮิญาเราะห์อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสไว้ในอายะห์นี้ว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าเนี่ยจงปกป้องตัวเองจงระแวดระวังปกป้องดูแลตัวเองแล้วก็ปกป้องครอบครัวของพวกเจ้าให้รอดพ้นจากไฟนรกฉะนั้นชีวิตของผู้ศรัทธาที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยหลักสำคัญก็คือทำตัวเองให้ออกห่างจากไฟนรกอัลลอฮ์จึงสั่งไว้ในอายะห์นี้ว่าเจ้าพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าเนี่ยจงดูแลสองสิ่งนี้ตัวของเจ้าเองและครอบครัวของพวกเจ้าเนี่ยให้รอดพ้นจากไฟนรก